ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม คลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปเมื่อวานครับผมเมื่อวานก็ได้รังสูงไปรังหนึ่งหมดแรงครับผมไอ้รังนี้ก็เจอไว้พร้อมกันแหละครับเจอไว้เมื่อวานนี้ เมื่อวานอ่วมเลยครับโดนสองหน้าหลานโดนต่อยอ่วมเลย แต่ก็คุ้มอยู่ครับได้13 โลเลยโดม ตัด 2หัว 13 โลครับผมก็คุ้มอยู่ครับผมน้ำดีน้ำสีดำๆครับผมออกดำๆเนาะเข้มๆวันนี้ก็จะมาดูไอ้รังเตี้ยรังเล็กที่เจอไว้แหละครับผมเมื่อวานว่าจะตีหมดแรง
3 โล
เลยจะมาดูวันนี้ว่าน้ำมันจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวไปติดตามชมครับผมเดี๋ยวผมทำครบทำอะไรก่อน เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ผึ้งเลยครับผมอย่าลืมนะครับคนไหนเข้ามารับชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกดติดตามกันไว้เวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้รับชมครับผมไปครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ต้นเลยครับ ครับได้มาถึงต้นแล้วครับผมนู่นครับผึ้ง นี่ครับต้นยางพาราต้นเนี้ย นี่ครับอยู่ปลายนิ้วเลยครับผมใต้พุ่มใต้เซิงเลยครับผม มองขึ้นไปเห็นขาวๆเลยครับผมหัวน้ำน่าจะปิดตานะผมคิดว่านะ รังไม่โตเท่าไหร่ครับผมแต่ไม่สูงนะ เมื่อวานนี่มีแรงขึ้นครับผมหมดแรง อยู่กับต้นยางต้นนี้ครับผมนี่ ครับผมขึ้นง่ายๆมีกิ่งขึ้นไปครับผม อยู่ใต้พุ่มนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่ผึ้งเลยครับผม ครับนี่ครับหัวน้ำ ปิดตาอย่างที่ผมว่าเลยครับผม ดูพี่น้อง รังกับน้ำไม่สมกันเลยตัวอ่อนไม่มีแล้วครับผมแก่พร้อมที่จะหนีแล้วมีแต่หัวน้ำอย่างเดียวเลยครับรังนี้ เจ๋วครับผมตัดครับผม ลุยข้าง นี่ครับผมปิดตาสวยๆ ตัดครับ หยอดรังเลยมั้งหยอดรังเลยครับผมนี่ผึ้งตัวผู้พี่น้องนี่ครับผมเป็นผึ้งตัวผู้เนาะไม่ต่อยครับแบบนี้ผึ้งตัวผู้ ตัดครับผม ต้องเห็นมุมนี้นะครับเด้อดูหัวน้ำครับ ใหญ่ครับผม ตัดครับผม ผึ้งรังนี้เปิดหน้ากากได้ครับผมไม่เหมือนรังเมื่อวานเนาะ เมื่อวานนี่ต่อยครับ หยอดรังด้วย โอ้ย เกสรนิดเดียวเอง เกสรนิดเดียวเองครับผม หัวมันยาวครับผม หัวน้ำชักจะเริ่มฝ่อไง ฝ่อซีกหนึ่ง นี่ก็ 4-5 โลได้ครับผม มีทั้งนั้นนะครับผมตามรังนี่ นี่พี่น้องหัวยาวๆปิดตาสวยๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม หนึ่งถุง แถวนี้มันจะเป็นดอกปาล์มดอก ประดู่ซะส่วนใหญ่ครับผม เพราะชายล่างชาย ตีนเขาเขาปลูกปาล์มเนาะ น้ำหยอดรังครับผม รังแก่จนหนอนผีเสื้อกินแล้วครับ ขูดคอนหน่อยให้มันเกาะอีก เผื่อปีหน้ามาเกาะอีกครับผม ไปครับลง ถุงที่2ครับผมประมาณ2 โล น้ำหยอดลังครับผม ไปครับลงครับ ครับผมนี่ครับน้ำผึ้งลัง แรกของวันนี้ครับผม ประมาณ6 โลครับผม5-6 โลเนาะ นี่ก็ประมาณ2 กิโลเต็มที่ครับผมหยอดลังเนาะ แต่ก้อนนี้ผมจะส่งให้ลูกค้าเป็นหัวเลยครับเพราะมันปิดตานะครับผม นี่เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าแบบนี้เลย ไอ้ส่วนเป็นขวดผมจะเป็นน้ำผึ้งสดนะครับผมคั้นได้ไปเป็นหัวเงี้ยแล้วผมไปคั้นใส่กรอกใส่ขวดขายเลยครับผมไม่ได้ไปผ่าน การ ใส่วัตถุกันเสียอะไรผมไม่ได้ใส่ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมจะเป็นน้ำผึ้งสดแบบนี้เลยครับผม ส่งให้ลูกค้าติดขี้ส้มด้วยหน่อยนึงเดี๋ยวให้เจ้าโดมเอาออกมีดตัดออก
ปิดตาอย่างดีเลยอะ
ประมาณ6 โลไม่ขาดครับผม เดี๋ยวไปเอาตัวออกแพ็คใส่ถุงส่งเลยครับวันนี้ ลูกค้าที่สั่งมาในช่องใช่ไหมโดมที่เห็นเมื่อกี้
ทักมาในช่อง
ทักมาในช่อง ถ้าเกิดว่าจำนวนเป็นโล2 โลเงี้ยพอได้ครับผมถ้าเกิดเยอะผมไม่พอครับน้ำผึ้งปีนี้ผมหาไม่ทันครับผมไม่พอจะส่งเลย เพราะว่าที่ผมได้ไปนี่เดี๋ยวไอ้เป็นขวดเขาก็มารับผมที่บ้านไอ้เป็นหัวเป็นโลอย่างนี้ผมจะส่งครับผมส่งให้เขา เจ้านี้อยู่ชลบุรีครับผมนี่เขาสั่งผมไว้กินดิกินดิอร่อย ครับผมเดี๋ยวเราเดินหาไปข้างล่างเรื่อยๆถ้าเกิดเจออีกก็จะ ถ่ายให้ชมอีกแล้วครับผมถ้าเกิดไม่เจอก็จะเอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม ไปเดี๋ยวผมลองเดินหาไปก่อนไปครับผม